Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การ Untitled Case Grey Area episode พิเศษนะครับ
Episode ที่เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตอนที่
ไม่
เราจัดเป็นเฉพาะกิจ
ไม่จดไม่จำ
อ่ะกูต้องจำทุกอย่างเลยไหม
ไม่ฝังใจ
คือพูดเปิดรายการแล้วกูยังต้องมานั่งจำเลขอีกเหรอ
ก็ใช่
เออ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตอนที่เรามาอัดกันในช่วง
แต่ตัวเลขคือสามสิบนาทีเนี่ยคือสิ่งที่คุณมาช้า
เออ นั่นแหละ
สามสิบห้านาที
เกินสี่สิบเจ็ด นาที
คือคุณดูหนังอยู่ในรถป่ะ
ไม่ มันไม่ทันหนังมันสองชั่วโมง อ่ะ งั้นก็เข้าเรื่องเลยแหละครับ คือเป็นตอนที่เราจะมานั่งคุยกันแบบถกประเด็นแล้วก็รีวิวเบาๆ ถึงหนังที่เราสองคนเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปดูมา
นั่นคือเรื่องอะไร
ก็คือชื่อเรื่องว่า A Conviction of Marriage นะครับเป็นหนังญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ก็อยู่กับรายการเราหรือว่าสถานีเรามาอย่างยาวนาน คือเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่น
เออปีที่แล้วเขาก็ส่งหนังมาให้เราดู
เออ เป็นหนังสั้นใช่ปะ
แล้วเราก็ เชิญชวนทุกคนไปดูเหมือนกันในปีนี้ก็อยากให้ทุกคนไปดูเหมือนกัน
เออก็ ใช่ครับ ปีนี้เราก็ไปดูกันมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็คือเป็น Japanese Film Festival ครับ ของปีสองพันยี่สิบหก
อืม
นี้เนาะ
อืม
ปีนี้ Salmon Podcast เนี่ยก็เป็น Media Partner เหมือนเดิม ก็คือไปดูแล้วก็เชิญชวนทุกคนไปดูภาพยนตร์กันที่
อืม
House สามย่านนะครับ
ครับ
คือมันมีหลายช่วงเวลาที่มันจะเกิดขึ้น ไอตัว Film Festival เนี่ยเกิดขึ้นคือที่ที่กรุงเทพเนี่ยคือที่
อืม
House สามย่านก็คือตอนสิบสามถึงยี่สิบสอง
อืม
กุมภาพันธ์
ครับ
ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็มี ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ แล้วก็
อืม
หนึ่ง มีนาคมเนี่ยที่เชียงใหม่กับขอนแก่นก็จะเป็น
อืม
ที่โรงภาพยนตร์แถวนั้นเนาะ แล้วก็มี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับ หนึ่ง มีนาคมที่เชียงรายนะครับ
ครับ
ก็คือมีทั้งหมดประมาณ สามสี่ จังหวัดที่จะเกิดขึ้น ก็ใครอยู่แถวไหน
อืม
ใครบ้านอยู่ขอนแก่นอยู่เชียงรายก็ลองดูตารางกันได้ว่ามีหนังฉายวันไหนบ้างนะครับ
ได้ครับ
ติดตามรายละเอียดกำหนดการฉายแล้วก็รายชื่อภาพยนตร์ที่จะฉายเนี่ยในเพจ Japan Foundation Bangkok ได้เลยนะครับ
อืม อืม
อ่าแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคือภาพยนตร์ที่เราสองคนก็ไปดูมาคือเมื่อกี้ที่เล่าไปคือ A Conviction of Marriage
ครับ
กำกับโดยผู้กำกับที่ชื่อว่าซูซูมิยูกิฮิโกะนะครับ
ครับ
อืมแล้วก็ตัวนักแสดงนำอ่ะพี่ทันคือผมอ่ะไม่รู้จักน้องนางเอกนะแต่ว่า
อืม อืม
เห็นหน้าพี่พี่พระเอกอ่ะแล้วก็นึกถึงกานิบาลแล้วก็เขาเป็นนักแสดงชื่อดังเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 เออก็เล่นหนังแนวแอคชั่นสืบสวนสอบสวนอะไรประมาณนี้มาอยู่หลายเรื่องแล้ว
เออ เออเออเออ
สนุกดีสนุกดี
ซึ่งเรื่องนี้เขาก็มาเล่นแล้วก็เหมือนได้รับบทบาทเป็นเป็นพระเอกซึ่งทำงานอยู่ในมูลนิธิช่วยเหลือเด็กหรือสงเคราะห์เด็กอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ใช่คือคือก่อนนะพูดถึงเนื้อเรื่องเราขอปูอีกนิดนึงคือว่าจริงๆเรื่องเรื่องนี้เป็นมังงะมาก่อนนะ
อ้าวจริงป่ะ
จริงเป็นมังงะญี่ปุ่นมาก่อน
เออเออ
ซึ่งก็จะมีลายเส้นที่ก็ค่อนข้างสวยงาม
อ่าฮะ
แล้วก็เคยได้ยินชาวเน็ตพูดถึงเรื่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งมาก่อนแหละก่อนที่เราจะมาดูเรื่องนี้เรารู้สึกว่าอ๋อเรื่องนี้มันทำเป็นหนังด้วยเหรอวะ
อ่าฮะ อ๋อแสดงว่าพี่ก็มีมี back background knowledge เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เล็กน้อย
แต่ไม่เคยอ่านนะแต่แต่เคยเห็นคนพูดถึงมาเรื่องนี้มันก็มีพล็อตที่มันดูหวือหวาดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ เออเออเออ
ช่องมันเป็นยังไงไม่รู้อะ
อือฮึ
เออ แต่เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันคือหลังจากเนี้ยมันจะเป็นแบบ
อืม
spoil เยอะมากก็คือเราจะคุยกันถึงเนื้อเรื่องไปเลยเนาะแต่ว่าถ้าแบบคนที่อยากไปดูแล้วแบบ
ครับ อืม
no spoiler alert เนี่ยผมคิดว่าเราเกริ่นเนื้อเรื่องคร่าวๆกันก่อนไหม
อืม ไอ้ส่วนเนี้ยพูดได้ไม่ spoil ก็คือตามเรื่องย่อ synopsis
เออ ครับ อือฮึ
ครับ
ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเปิดมาเป็นเหมือนว่ามันเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งก็คือ
อืม อืม
ในหนังเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อชินางาวะ Clown Killer หรือว่าเป็นตัวตลกแห่งชินางาวะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งซึ่งก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็ปรากฏรูปร่างหน้าตาเลยเรียบร้อย
อืม อืม
คือเปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะฉายเห็นเลยว่าเขาเนี่ยเธอเนี่ยฆ่าคนไปสามสี่
อืม
คนมีเลือดเจิงนองฆ่าหันศพนู่นนี่นั่น
อืม อืมอืม อืม
แล้วตัวตัวพระเอกเนี่ยก็จะเข้ามาในฐานะคนที่เหมือนคนที่ทำงานในมูลนิธิแบบสงเคราะห์เด็ก
อืม
แล้วมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นแบบลูกของเหยื่อที่ Clown Killer เนี่ยฆ่า
อืม อืม
เขาต้องการให้พระเอกเนี่ยช่วยตามหาหัวของคุณพ่อให้หน่อย
คือศพแต่ละศพที่เป็นเหยื่อของคดีนี้เนี่ยจะมีชิ้นส่วนร่างกายบางชิ้นหายไป
เออ ไปซ่อนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
เออบางคนแขนซ้ายหาย บางคนขาขวาหายอะไรเงี้ยแต่มีศพหนึ่งที่หัวหายไปแล้วลูกของของศพนั้นน่ะ
อืมอืม เออ
อยากให้เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เรียกได้ไหม
น่าจะใช่น่าจะใช่
เป็น Child Protection อ่ะเนาะ
อืมอืมอืม
ก็คือพระเอกอ่ะ ช่วยตามหาหน่อยว่าหัวพ่ออยู่ไหน
เออซึ่งเปิดเรื่องมาแบบเนี้ยไอ้เหี้ยคือแม่งโคตร ยู ซี เลย
แล้วแล้วอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าพอมันเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นหนังแนวแบบสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรามันจะคิดภาพตัวละครที่เป็นคนต้องสืบเรื่องราวต้องเป็นแบบนักสืบเป็นตำรวจ
ครับ เออ
แต่นี่คือแบบนักสังคมสงเคราะห์
ใช่ไหมผมว่าสำหรับผมอะอันเนี้ยใหม่อยู่นะ
แล้วต้องสืบเพราะว่าอ๋อมีเด็กมาบอกว่าหาหัวพ่อให้หน่อย
เออ
เอออะไรเงี้ย
ซึ่งวิธีการคือพระเอกเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาก็ไม่ใช่นักสืบไม่ใช่ตำรวจไม่ได้มีวิธีการในการแบบไปสืบหาเบาะแสหรือว่าไปถามคนนั้นคนนี้เนาะเขาก็มีวิธีการแบบของเขาคือเขาก็เข้าไปคุยในในคุกอะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ให้นักโทษกับคนที่มาเยี่ยมเนี่ยพูดคุยกันได้เล็กน้อย
ครับ อืม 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 เพราะว่าตัวคนร้าย
อืม
ที่ถูกคาดว่าเป็นคนร้ายแล้วกันในคดีเนี้ยที่เป็นที่เป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าเป็นตัวตลกเนี่ย
ครับ อืม
ถูกตำรวจจับไปแล้ว
ใช่
แล้วก็ถูกเหมือนจะถูกสั่งให้ควบคุมตัว แล้วก็โทษประหารชีวิตรอประหารชีวิต
รอประหารชีวิต อืม
โอเค
ก็คือไปคุยกันแล้วก็พระเอกเนี่ยก็พยายามไปสืบหาเบาะแสจากการคุยกับนักโทษคนนี้ว่าเฮ้ยคุณเอาศพไปซ่อนไว้ที่ไหนคุณทำแบบนี้ไปทำไม
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้มันอยู่ใน trailer หรือเปล่านะแต่ว่าพอสืบไปสืบมาแล้วนางเอกเหมือนจะไม่เอาด้วย
อืม อืม
วิธีการที่พระเอกทำคือว่าคุณแต่งงานกับผมไหม
เออ
ก็คือขอแต่งงานในในพื้นที่ตรงนั้นเลย
ใช่ใช่คือพระเอกเนี่ยขอนักโทษประหารชีวิตที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยแต่งงาน
เออ แต่งงาน
คือพล็อตแค่นี้ก็คือแบบไอ้เชี่ย
อะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้แล้วอะไรเงี้ย
เอออ่ะประมาณนี้ละกันประมาณนี้ละกัน
ประมาณนี้หลังจากใน spoil แล้ว
เออซึ่ง
<laughs>
เออคร่าวๆแล้วกันว่าหลังจากนั้นมันคือดำเนินเรื่องไปว่าพระเอกก็จะมาหา
อืม
ข้อมูลเพิ่มแล้วก็เป็นการดำเนินเรื่องแล้วก็ค่อยๆเฉลยเรื่องราวว่า
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับก็เราเราชอบว่ามันเริ่มตั้งแต่สมมุติว่าเราจะแต่งงานกับคนคนหนึ่งอ่ะมันต้องรู้ข้อมูลส่วนตัวของเขาอ่ะ
เออ อืม
เช่นเกิดที่ไหนเมืองไหนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ศึกหาคบหาดูใจกันสักพักนึงเนาะ
เออแต่ว่าสิ่งที่มันเริ่มต้นสืบคือว่าเฮ้ยไอใบประวัติข้อมูลคนหญิงเนี่ยบอกอะไรได้บ้างอ่ะ
อืม เออ
แบบเชื่อเก่งว่ะมันสืบจากโอเคแต่งงานแล้วสืบได้เลยเพราะรู้รู้ว่าสำเนาประชากรอ่ะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
เออเออเออ รวมถึงเราก็เพิ่งรู้นะว่ามันก็เป็นเทคนิคที่ นักสืบหรือว่านักนักข่าวหลายๆคนบางคนอาจจะใช้ด้วย
อืม อืมใช่ใช่
คือการขอพวกเอ่อนักโทษแต่งงานเพื่อ
หรอ
เออคือคือในหนังมันก็พูดว่าแบบเป็นเทคนิคที่คนบางคนอ่ะใช้แบบใช้แต้มต่อในการแบบเออทำให้นักโทษใจอ่อนหรือว่าสืบหาข้อมูลได้เพิ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม คือถ้าเราเล่ากันแค่เนี้ยเราคงสง ไอ้พระเอกเนี่ยแม่งร้ายร้ายกาจคือแบบมึงไม่จริงใจหรอกมึงมึงแค่หวังจะแบบทำงานของมึงให้เสร็จอะ
ใช่ เออ เออเออ
ขอแค่รู้ว่าหัวของผู้ชายนั้นอยู่ไหนจบแล้วก็จะออกมาอะไรเงี้ยไม่มีจริยธรรมอะไรเงี้ย
อืม แต่ในหนังเนี่ยมัน
มันพาไปไกลมากกว่านั้น
มันไม่ได้เรียบง่ายเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะหลังจากนี้จะเข้าสู่
เออ
part spoil แล้วนะครับก็ถ้าใครอยากไปดูก็แนะนำว่าไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังคลิปเรา
ครับ ตอนจบเนี่ยพระเอกก็หยิบการ์ดขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยได้ห้าใบแล้วเป็น Exodia ใช่
อ่าเป็น Exodia ใช่ผมใส่มาพอดีเลยครับอืมก็อันนี้ไม่ไม่ได้สปอนอะไรนะครับคือซื้อมานะฮะ
ตัวนี้ครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเค ตัวเนื้อเรื่องไม่ทัน
อืม
เราควรจะเล่ายังไงดีวะคือผมมันรู้สึกว่า มันมีหลายสิ่งที่ผมผมประทับใจ ในเรื่องนี้แต่ส่วนใหญ่มันจะมาตอนท้ายๆเลยอ่ะ
เราเราว่าอย่างนี้เราเราเล่าเรื่องตรงกลางของเรื่องก่อนจะได้นะว่าแบบ
เออเออ
ในในระหว่างทางอ่ะไอการสืบเนี่ยมันมันไปเจออะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ไปเจอความจริงอะไรบางอย่างบ้างอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เราเราอ่ะชอบว่าโอเคแหละหนังแนวเนี้ย พูดง่ายๆนะอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกแปลกๆนะรู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่หนัง true crime เว้ย
อืม
ไม่ใช่หนังแนวแบบว่าใครเป็นคนฆ่า
เออเออเออ
ตะกอนขนาดนั้นน่ะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจในเรื่องนี้คือในระหว่างทางที่พระเอกมันต้องไปสืบหาเรื่อยๆ
ครับ
เฮ้ยมันไปสร้าง bonding อะไรบางอย่างกับตัวผู้หญิงคนนี้
เออเออสิ่งนี้น่าสนใจ
ฆาตกร เรียกว่าฆาตกรก็ได้เนาะคือ
อืม
นั่นแหละว่าไปสร้าง bonding ไอ้ตอนไอ้ตอนแรกที่คิดว่า เฮ้ยฉันมาเพื่อหาความจริงและฉันได้กลับบ้านเลิกงานแล้วอะไรแต่แบบ
อืมอืม
กลับมีความสัมพันธ์กลับมีความรู้สึกลึกซึ้งกันมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เชิงเชิงโรแมนติกแหละ
เออ ใช่
แต่ว่าอีกอย่างนึงคือ หนังหรือในมังงะก็ มังงะเราไม่แน่ใจแต่ในหนังทำชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีแบบลักษณะที่ดูแปลกๆดูไม่ถูกสุขลักษณะเช่นฟันดูน่ากลัวหน่อยอะไรเงี้ย
อืม เออฟันคือไม่ได้ไปหาหมอฟันมามีคราบหินปูนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ซึ่งสิ่งเหล่านี้สำหรับเราคือเออว่ะ บางทีหนังกำลังจะบอกเราเหมือนกันนะว่าไอ้เชื่อมึงอยากไปตัดสินคนที่ภายนอกเหมือนกันนะ
อืม
คนที่มันดูมี typical หรือว่ามีภาพลักษณ์ที่ไอเนี่ยเป็นคนไม่ดีเช่นฟันดูแบบ
อืม
เหลืองอะ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หนังอะ exaggerate เพื่อให้เราเห็นแบบนั้นไม่ได้แปลว่าเราตีความอะไรพวกนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเนี่ยเอ้ยถ้าภาพลักษณ์เขาดูเหมือนจะเป็นคนร้ายอย่างเงี้ยเราจะเชื่อได้ไหมเขาเป็นคนร้ายนะ
เออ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 
แต่ว่ามันทำให้เราสงสัยและคิดถึงภาพลักษณ์ของคนไปเรื่อยๆ
เห็นด้วยคือผมอะตอนดูเนาะคือด้วยความที่ setting มันมาแบบนางเอกโดนจับเป็นฆาตกรอะ
อืม อืม
แล้วพระเอกมาตามหาความจริงอะมันทำให้เราอะในฐานะคนดูมันมันคิดตลอดเวลาว่า
อืม
เฮ้ยหรือว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงวะ
อืมอืม
แล้วทุกๆครั้งที่มันมีเบาะแสโผล่มาเรื่อยๆเราก็จะเริ่มคิดว่าเฮ้ยหรือมันไม่ใช่นะ
อืม อืม
แล้วถ้าถ้าไม่ใช่อ่ะคือนางเอกอ่ะเขาจะเล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ก่อเหตุฆาตกรรมเนี่ยคือเป็นคนคนหนึ่ง
อืม
ที่เป็น stalker ที่ตามเธอมาแล้วก็คอยจัดการกับแฟนเก่าของเธอหรือนู่นนี่นั่นนี่ไป
อืม
มันก็เลยเป็นว่าเอ้ยถ้ามันคือความจริงอ่ะ
อืม
แปลว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์และโดนแบบเป็นแพะรับบาปหรือเปล่าเนาะ
ครับ อืม
ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็จะต้องตามหาความจริงว่าแล้ว stalker คนนั้นคือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่
อืม อืม อืม
แต่ว่าอย่างที่พี่ธันพูดอ่ะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยว่า
ใช่ใช่
มันคือการ romanticize ฆาตกรหรือเปล่านะ
ใช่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 
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมว่าเราอาจจะต้องตัดเส้นแบ่งให้ชัดเลยว่าเนี่ยคือโลกของ
อืม
fiction
อืมอืม
เออเราไม่ได้มองว่าอันนี้คือเรื่องที่เราจะมองว่าเป็นกรณีตัวอย่างของสังคมความจริงนะแต่ว่าเราพูดกันในบรรทัดฐานว่าเนี่ยคือเรื่องแต่งทั้งหมดเนาะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
เออซึ่ง มันเกิด bonding ขึ้นจริงๆว่ะ
คือคืออย่างที่ยศบอกเราคงต้องย้ำว่าเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยหน้าตามันส่งผลต่อ
เออเออ
อะไรขนาดนั้นคิดว่าแต่ในพล็อตเรื่องคือ คนเขียนอาจจะเป็นมังงะด้วยซ้ำไปตั้งใจให้ผลว่าเฮ้ยสองคนนี้มัน
ครับ
bonding กันอะ
เออมัน
มันมีอะไรบางอย่างที่มัน connect กันได้บางอย่างเช่น
อืมอืมอืม
สิ่งที่ผู้หญิงทำ action แบบนี้ในตอนคุยกันเฮ้ยมันย้อนไปถึงอดีตของผู้หญิงได้หรือผู้ชายรู้สึกอะไรบางอย่างได้
อืม
รวมถึงพฤติกรรมแปลกๆที่เรามักจะ เห็นแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมัน มีคนชอบแปะป้ายว่าสิ่งนี้ดูโรคจิต
ครับ
สิ่งนี้ดู creepy สิ่งนี้ดูแปลกอะแปลกประหลาดเช่นการชอบดม
อืมอืม เออ เออ อืมอืมอืม
คือ เรื่องมันปูผู้หญิงเป็นคนที่ชอบดมมาก
ชอบดมชอบ
ดมดมกระดาษจับกลิ่นดมตัวคนดมนู่นดมนี่ดมแบบจริงจังแล้วแบบทำให้เห็นว่าผู้หญิงนี้มีความแปลกอะ
ตามกลิ่นอะไรเงี้ยเนาะ เออ
ซึ่ง ถ้าถอดออกมามองจากภายนอกสมมติว่าเฮ้ยถ้าเราเห็นคนนี้คนคนนี้มีพฤติกรรมอยู่โลกภายนอก พวกเราก็คงจะรีบแปะป้ายเหมือนกันไหมนะ
ว่าเนี่ยแปลก
ว่าเนี่ยแปลก
อืม
ใช่ป่ะแต่สุดท้ายแล้วก็เฉลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่นะที่มาเฉลยตอนจบ <laughs> ว่าเขาทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
เออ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  เห็นด้วยแล้วผมผมก็มานั่งคิดดูว่าจริงๆแล้วหลายๆสิ่งอะพี่มันก็เป็นสิ่งที่ มันสะท้อนออกมาว่าตัวนางเอกอะ กับพระเอกเนี่ยที่เขา bonding กันมันก็มีสาเหตุอยู่เหมือนกัน
อืม
คือเรื่องที่ว่าตัวการขอแต่งงานของพระเอกกับนางเอกในในคุกวันนั้นอะ
อืม อืม
นางเอกแสดงท่าทีดีใจมาก
ใช่ ๆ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 
คือคือเธอดีใจที่เธอถูกขอแต่งงานเธอได้มีความสัมพันธ์เหมือนคนมนุษย์มีความรักปกติทั่วไปแล้ว เธอก็ทรีตสิ่งเนี้ยว่าเอ้ยมันมันคือเรื่องที่มันจริงใจอ่ะ
แล้ว แล้วเราอะดูด้วยความที่เราไม่รู้ เรารู้ เรารู้เท่าคนดู รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย หรือผู้หญิงคนนี้แอบหลอกว่าดีใจวะ <laughs>
ใช่ไหมคือ คือดูไปแล้วมันก็แบบเอ้ยมันเรื่องจริงอะไรจริงไม่จริงบ้างวะนะ
ทำไมทำไมรู้สึกว่าตกลงง่ายจังเลยในการแต่งงานทำไมรู้สึกว่าหลงใหลผู้ชายคนนี้เร็วจังเลย
เออเออเออ
หรือว่าเธอต้องการอะไรบางอย่าง ต้องการประโยชน์จากไอ้พระเอกหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปแบบประมาณนั้นแต่ว่าผมว่าสิ่งที่ทำให้ตัวพระเอกอะรู้สึก
<chuckles> เออ
bonding หรือว่า emotional ขึ้นมาคือการที่ พวกเขาผูกสัมพันธ์กันผ่านความจริงที่นางเอกเผยออกมาทีละนิดด้วย
อืม ๆ
เช่นอาจสมมติเป็นคู่รักทั่วไปมันอาจคือการเล่าความลับในอดีตให้ฟัง
อืม
และการแชร์ความลับอะมันคือการที่เราสนิทกันอีกขั้นหนึ่งถูกป่ะแต่นางเอกอะแชร์สถานที่ซ่อนชิ้นส่วนศพให้พระเอก
อืม อืมๆ <chuckles> ไอ้เหี้ยโคตร
แล้ว คือโหมึงอะไรวะเนี่ย
<laughs>
แล้วกลายเป็นว่า มันมีซีนหนึ่งที่เขาบอกว่าเออคุณลองไปดูที่สวนแบบอ่าสนามหญ้าริมน้ำสักที่นึง
อา ๆ อืม อืม
ฉันซ่อนบางอย่างเอาไว้ตรงนั้น
อืม ๆ
คือพระเอกก็แบบอะไรวะมันคืออะไรพอไปตรวจดูตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรปรากฏว่ามี
อืม อืม
ชิ้นส่วนขา
อืม
หรือแขนสักอย่างผมจำไม่ได้เนาะ
อืม อืม
ของคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยถูกฝังตรงนั้น
อืม อืม
นั่นแบบว่าเอ้ยเธอพูดความจริงว่ะ
แปลว่าเริ่ม เริ่ม เริ่ม เขาเรียกเริ่มเปิดเผย
เออ
เริ่มยอมรับพระเอกมากขึ้นหรือเปล่า อะไร
นั่นสินะแล้วตัวพระเอกก็คงเริ่มคิดขึ้นมาว่าเอ้ยมันก็เป็นไปได้นะไอ้แผนเนี่ยคือการที่แบบทำให้เธอเปิดใจแล้วค่อยๆเปิดเปิด
อืม อืม
black box หรือว่า
อืม
เขาว่ากล่องดำอ่ะ
อืม
อันนั้นนะขึ้นมา
อืม
มันจะค่อยๆเปิดเผยความจริงและนำไปสู่ความจริงที่พระเอกต้องการได้ที่สุดว่าหัวของพ่อเด็กคนนั้นน่ะอยู่ที่ไหน
ใช่ ๆ คือเวลาเราพูดว่า ความสัมพันธ์ของคน สอง คนในเรื่อง คนหนึ่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่อยากมาหาความจริง อีกคนหนึ่งเป็นนักโทษคดีฆาตกรต่อ
เออ
ฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
สอง คนนี้มันจะมีเหตุผลใดที่ ที่กลายเป็นคนรักกันได้อะ
เออ
มันในฐานะการสร้าง สร้างพล็อตเรื่อง รู้สึกว่า มันยากมากเลยนะ เว้ย ที่จะแบบ
ยากยากยาก
ทำให้ สอง คนนี้แบบสุดท้ายแล้วมันก็รักกันได้ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งกันได้อะ
เออคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือผมมาดูหนังโรแมนติกน้อยเว้ย
<chuckles> เออ
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันฟอร์มความรักขึ้นมาตอนไหนแต่ไปมาเนี่ยเหมือนว่า
เออ
พระเอกก็จะ หลงรักนางเอกไปโดยไม่รู้ตัวหรือว่าอ่ามันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าหลงรักแต่ว่ามันคือการแบบ
อืม รู้สึกอะไรบางอย่างผูกพันน่ะ
เออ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 ประมาณนั้นอะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะ
มัน งั้นมันอาจจะแปลว่า ไอ้การที่เราเปิดเผยความลับอะไรบางอย่างแบบหมดใจให้กับคนคนหนึ่งอะ
เออ
มันก็คือการ ไม่รู้สิ การสร้างการยอมรับ แล้วมันสร้างความสัมพันธ์ที่
ครับ
ไว้วางใจกันและกันได้แหละมั้ง
อืมอืม
ความรักก็เกิดขึ้นจากความไว้วางใจแบบนั้นได้
อืมอืมอืม
ในในบางรูปแบบนะ แต่อย่างที่เราบอกว่าอันนี้มันคือแฟนทาซีอะ
อืม
อย่าอย่าไป
ใช่
อย่าไปคิดมันมาก <chuckles>
เออมันคือหนังแฟนตาซีเลยเออ
เออๆครับ
แล้วมันมีมันมีซีนไหนที่พี่ทันแบบว่า อยากพูดถึงหลังจากนั้นไหม
จริงๆอ่ะเราชอบฉากแรกๆมากเลยนะคือมันเปิดมาเป็นมันคือหนังฆาตกรรมมากเลยอะ
อืม
ที่แบบตำรวจเปิดเข้าไปในบ้านแล้วก็เจอ
เจอคนกำลังหั่นศพอยู่
เจอ เจอชิ้นศพชิ้นส่วนศพแล้วคนกำลังหันแล้วหันหน้ามาเป็นตัวตลกอ่ะ
เออเออ เออ
คือแบบชี้นี่มันคือแบบเอ็ดกีนปะวะ
เออหรือว่ามันคือแบบจอห์นเวนเกซี่อะไรเงี้ยนะ
เออประมาณนี้คือแบบว่าคนที่แบบว่าต้องหั่นศพต้องฆาตกรต่อเนื่องดูน่ากลัวมากแล้ว การทาหน้าให้ดูเป็นตัวตลกก็ดูแบบ
อืม
ดูเป็น serial killer ฝรั่ง
เออ
ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วว่าฉากนั้นก็ตรึงใจคือแล้วก็หลายๆฉากเราโซทุกฉากที่มันมีมีการพูดคุยกันในห้องโทรศัพท์อะ
อืมอืมอืม
ห้องที่มีที่กั้นแล้วระหว่างผู้ต้องขังกับคนนอกอะก็ก็มีบทสนทนาที่ดีหมดเลย
ครับ อืม
แล้วบาง action ของตัวนางเอกอะที่แบบเอามือขึ้นยืนขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราคิดว่าคงอิงมาจากมังงะแหละเพราะว่า
อืม
visual มันมังงะมากที่แบบ
อืมอืม
ทำกระจกแตกแบบตามจินตนาการอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันรู้เลยว่านี่หยิบยืมมาจากมังงะแล้วมันก็ได้ผลในหนังจริงอะไรเงี้ย
อ่า เออเออ เออพอพอพี่ธันพูดถึงซีนที่มันเป็นการ จำลองความคิดในหัวของพระเอกเนาะว่านางเอกเนี่ยมายืนเกาะกระจก
อืม อืม
มาแบบเหมือนพูดจากระฟัดกระเฟียดแล้วก็โมโหจนแบบทุบกระจกแตกแล้วก็ทะลุมาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
นั่นแปลว่าตอนแรกๆอ่ะผมว่าพระเอกก็ยังกลัว
ใช่
นางเอกอยู่มากๆเนาะ
ใช่
คือใครจะไม่กลัว
มีมีคำขู่ว่าเนี่ยถ้าฉันออกไปฉันจะฉันจะไปตามหาเธอนะอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยฆาตกรต่อเนื่องมาหากู
เออคือ นั่นดิคือมันแบบมันก็น่ากลัวอยู่นะเออแล้วอีกอีกสิ่งที่มันน่าสนใจคือมันมีการเข้ามาของทนายด้วยนะ
เออ อืม
คือทนายในเรื่องนี้ก็เป็นทนายฝั่งฝั่งนางเอกฝั่งแบบจำเลย
อืม
ก็เป็นทนายที่ดูตั้งใจทำเคสมากๆ
อืม
เออแล้วก็ต้องมีการแบบมีทั้งฉากใน ฉากในคุกอันนั้นแล้วก็อีกซีนหลักๆที่จะเป็นแบบ
ครับ ในศาล
เออซีนหลักของเรื่องนี้ก็คือในศาลด้วยเหมือนกันคือการยกหลักฐานของฝั่งทนายกับอัยการขึ้นมาสู้กันแล้วก็เหมือนมีการต่อสู้ใดๆเออซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นแบบกระบวนการทางกฎหมายเหมือนกันนะว่าเขาจะดีลกับเรื่องนี้ยังไง
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม
คือต่อให้มันมีแบบหลักฐานชัดเจนว่า
อืม
นางเอกอยู่ในที่เกิดเหตุ
อืม
มีอยู่กับศพอะแต่กลายเป็นว่ามันก็ต้องผ่านกระบวนการมีการยกหลักฐานมีการนู่นนี่นั่นขึ้นมาเนาะหรือถ้ามันมีการแบบอุทธรณ์มันก็ควรจะต้องมีการสู้ในชั้นศาลได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม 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 คือมันก็ทำให้เราเห็นถึง ทำให้ได้เข้าใจแล้วกันกระบวนการของศาลญี่ปุ่น
เออ
ว่าอ๋ออัยการพูดแบบนี้ฝั่ง ทนายของจำเลยสามารถโต้แบบนี้โต้ยังไงดีเพื่อให้คดีนี้หลุด
อืม อืมอืม
หรือไม่หลุดหรือศาลจะพิพากษายังไงอ่ะเราว่าคนที่สนใจเรื่องกระบวนการยุติธรรมอ่ะก็สามารถมาดูได้เพราะว่าระบบศาลญี่ปุ่นกับไทยไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่
เออเออ
คือใช้ระบบแบบว่าคล้ายๆกันคือมีอัยการมีมีทนายมาฟ้องร้องแล้วก็มาเคลียร์ข้อกล่าวหากันบนศาล
อืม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 
อะไรแบบนั้นแล้วก็มีคนมาดูได้อะไรเงี้ย
อืม
เราว่าอีกคนหนึ่งที่เราชอบตัวละครคือลุงอ่ะ
คุณลุง
ลุงคุณลุงที่มันแบบอยู่ข้างๆพระเอกตลอดเวลาเป็นนักข่าวป่ะนะ
เออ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  คุณลุงที่แปลกๆหน่อยปะ
เออแบบเออมาทำอะไรอะไรเงี้ย
ที่เป็นเอออาชีพเนี้ยน่าสนใจไม่รู้ว่าใช่อาชีพไหมเป็นงานอดิเรกคือ
เออ อืม
ในในหนังนะครับมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นคุณลุงผมจำชื่อไม่ได้คุณลุงเนี่ยมีงานอดิเรกคือ
คุณลุง
คุยกับนักโทษประหาร
ใช่ใช่ใช่
สืบหาข้อมูลหรือว่าพยายามทำความรู้จักนักโทษประหารเพื่อ
อืม
เพื่อเอาไปเก็บข้อมูลทำอะไรสักอย่าง
ไม่รู้ทำอะไรแบบเป็นนักเป็นเนิร์ดเรื่องนี้แล้วกัน
เป็นเนิร์ดเรื่องนักโทษประหารนะซึ่งเขาก็จะแบบรู้วิธีในการนัดคุยกับนักโทษประหารเก็บข้อมูลหรือว่า
อืม อืม อืม
ไปนั่งในชั้นศาลตอนนี้มีการไต่สวนคดีของนักโทษเหล่านี้เนาะ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็มันก็ทำให้ผมสงสัยเหมือนกันว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยลุงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่านะ
อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่คิดว่าเป็นก็เป็นคนที่มี งานอดิเรกที่สนใจดี
เออ
คิดว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงก็มีคนที่ไม่มีอะไรทำก็ชอบไปแบบอินคดีจะไปนั่งฟังคดีต่างๆแล้วก็เก็บบันทึกไว้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เออเออ อืม
เราอะในฐานะที่เคยเป็นนักข่าวรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยสำคัญมากเลยนะคือ เราไม่รู้ญี่ปุ่นเป็นยังไงในไทยคุณไม่สามารถเปิดมือถือได้
อ่าในศาลใช่ไหม
ในศาลศาลไทยจะห้ามเปิดมือถือเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้อะไรบันทึกอะต้องจดไว้ในหัวแล้วก็จดกระดาษ
อืม อืม
อะไรเงี้ยเราห้ามแบบเคลื่อนไหวนะ นั่งนั่ง
อ้าวเหรอเขาห้ามแบบต้องสำรวมเหรอ
ต้องสำรวมในในศาลไทยใช่สมมุติว่าเราจะไปสมมติมีคดีหนึ่งแล้วเราต้องแบบอยากรู้อะเราก็ต้องแบบไปนั่งแล้วก็จดใส่กระดาษจดใส่กระดาษ
แล้วก็เขียนเขียนเงี้ยเหรอ อืมหรือไม่ก็ต้องจำเหรอ
จำเอาแล้วก็คดีเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบรีบออกมารายงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ห้ามเปิดมือถือ
อืมอืม
ห้ามนั่งไขว่ห้าง
อ๋อเหรอ
ต้องนั่งแบบอันนี้ศาลไทยนะต้องนั่งเหมือนจริงจังเลยแบบมีระเบียบเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออว่ะบรรยากาศชั้นศาลเรื่องที่
เออเออ
น่าสนุกดี
อืมอืมอืม อ่ะทีเนี้ยในในแง่ของตัวคดีอ่ะ
อืม
คือผมมาจำรายละเอียดไม่ได้เนาะแต่เขาจำได้ว่ามันคือการแบบพระเอกมาหานางเอกเรื่อยๆคุยกันบ่อยขึ้นมีการทะเลาะกันนู่นนี่นั่น
อืม อืม
ตอนแรกพระเอกก็อยากเลิกแหละเพราะว่าเหมือนแบบเออมันกูจะไปต่อจริงๆเหรอวะมันคุ้มกันหรือเปล่านะการที่เราเอาตัวเองมาขนาดเนี้ยแต่ปรากฏว่านางเอกก็ให้ข้อมูลเรื่อยๆเนาะแบบเปิดใจให้ว่าแบบซ่อนอยู่ใน
อืม อืม
ซ่อนขาหรือว่าซ่อนแขนเนี่ยอยู่ในบ้านของอีกคนคนนึงพอไปหาก็เจอจริงๆ
อืม
แต่ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนคือการที่นางเอกเนี่ยไปบอก ที่ซ่อนของ หัว
อืม
หรือว่า สิ่งสำคัญบางอย่างของคดีนี้ก็คือ
อืมอืม
ซ่อนอยู่ในหลุมศพของใครสักคนเป็นเป็นคนรู้จักในวัยเด็กเนาะพอไปหาเนี่ยก็พบว่าเป็นหัว
อืม อืม อืม
กะโหลก
อืม
ซึ่งตอนแรกอ่ะคนดูอ่ะก็จะเข้าใจว่าอันนี้คือหัวของพ่อเด็กคนนั้น
ใช่ใช่ใช่
และเรื่องราวทุกอย่างก็จะจบแล้ว
อืม
แต่ว่าพอสืบ ดี เอ็น เอ หรือว่าไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าหัวนั้นน่ะเป็นหัวของพ่อ
อืม อืม
ของนางเอก
อืม
ซึ่ง นางเอกก็บอกว่า
เออหรือเปล่าวะ
ใช่ป่าวะ
ข้ามไปแล้วกันไม่มั่นใจ
กูเพิ่งดู เออไปเจอหัว
อืม
แล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่หัวของคุณพ่อของเด็กคนนั้นที่ตามหาแล้วก็เป็นหัวของใครสักคนที่มันแบบว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
มีส่วนสำคัญต่อเนื้อเรื่อง
อืมอืมอืม
แล้วมันก็นำนำไปสู่การเฉลยเรื่องราวทั้งหมดเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกเนี่ยไม่ใช่คน
อืม ไม่ได้เป็นคนบริสุทธิ์ในคดีนี้
คน เออเออแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนางเอกก็ไม่ใช่คนที่ ทุกคนเข้าใจว่าเธอเป็นด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
เพราะว่านะครับเพราะว่า เรื่องราวคือย้อนกลับไปของอันนี้เฉลยเลยนะคือว่า
อืม อืม สปอยมากๆสปอยสปอยตอนจบเลย
สปอยมากๆเออคืออันนี้ที่อยากเล่าเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นพล็อตที่เรารู้สึกว่ามัน
อืม
ยู ซี ดี
อืม
คือ ตัวพ่อแม่ของนางเอกเนี่ยเขาก็รักกันก็คือมีปัญหาแบบนู่นนี่นั่นกันแต่ว่าก็มีลูกขึ้นมาด้วยกันคนหนึ่ง
อืม อืม
ลูกลูกเนี่ยคือชื่อจินจูปรากฏว่าแม่เนี่ยก็เลี้ยงชินจูมาสักพักหนึ่งประมาณขวบสองขวบ
อืม
แต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นชินจูเนี่ยเกิดเสียชีวิตไป
อืม
แต่ว่าตัวคุณแม่เนี่ยไม่ต้องการให้คนอื่นนะรู้ว่าแบบเด็กเสียชีวิตไปหรือว่าไม่อยากให้พ่อเด็กรู้ว่าแบบเออเด็กเสียชีวิต
อืม อืม อืม
เธอก็เลยตั้งท้องอีกคนหนึ่งโดยที่ตั้งใจแล้วก็ให้เด็กที่เกิดใหม่คนเนี้ยก็คือเป็นน้องสาวของชินจูเนี่ยให้กลายเป็นชินจูที่อายุมากกว่าสองปีเลยแบบโดยปริยาย
อืม อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องน้องนางเอกเนี่ยก็คือว่าเธอต้องเข้าเรียนเร็วสมมุติว่าเราเข้าอนุบาลหรือเข้าปหนึ่งตอนอายุหกขวบจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะเธออายุแค่สี่ขวบเท่านั้นเพราะว่าเธออายุน้อยกว่าความเป็นจริงเนี่ยแค่สองถึงสองปี
อืม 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 อืม
แล้วแม่เนี่ยก็ให้เธอกินเยอะๆเธอทำให้เธอมีน้ำหนักมากขึ้นหรือว่าดูตัวใหญ่ขึ้นจะได้ดูสมวัย
อืม
แล้วก็ไม่ให้ไปทำทันตกรรม
อืม
ไม่ให้ไปหาหมอฟันเพื่อที่จะได้ไม่มีเรคคอร์ดว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อืม อืม อืม
ทั้งหมดมันคือการกระทำที่วางแผนหมดแล้วให้
ใช่ ๆ
ให้ให้นางเอกเนี่ยเป็นตัวแทนของเด็กที่เสียชีวิตไป
อืม
แล้วมันก็เลย make sense ทุกอย่างว่าทำไมเธอถึงแบบมีฟันเป็นแบบนั้นทำไมเธอถึงเข้ากับเพื่อนๆที่โรงเรียนไม่ได้แล้วก็โดนบูลลี่
อืมๆ อืม อืม
นำไปสู่ปมมากมายแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งละกันที่ทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาทางจิตมาจนถึงปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม อือๆๆ
ซึ่งสิ่งเนี้ยมันมันมัน ยู ซี ตรงที่ว่ามันคือการกระทำแบบ imposter คือสร้างสร้างอีกคนนึงขึ้นมาเพื่อทดแทนแล้วก็
อืม อืม
มันมีหลายสิ่งที่เราเคยคุยกันในรายการว่าประวัติทันตกรรมอ่ะ
อืมมันมัน
มันคือ มันคือการบอกว่านี่คือใครยืนยันเออ
ยืนยันอายุตัวตนได้
ซึ่งสิ่งเนี้ยมันมันคือการ reverse engineer มาอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
ถ้าไม่ต้องการให้เด็กคนเนี้ยถูกเฉลยว่าเป็นใครหรือว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยคือก็ห้ามไปทำทันตกรรมหรือว่าห้ามไปหาหมอฟันนั่นเอง
อืม อืม อืม
เออ
คือพอเป็น Manga หรือเป็นหนังมันสามารถเขียน
ครับ
improvise ได้แหละว่า อยากให้เหตุผลของการมีสิ่งนี้คืออะไรเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ในโลกความจริงอะเรารู้สึกว่าการที่เราจะไป judge ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีฟันที่น่ารังเกียจ มีบุคลิกที่น่ารังเกียจนะ
อืมอืมอืม
เรา judge จากปัจจุบันที่เราเห็นน่ะ
เออแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเนาะ
แต่อย่าลืมว่าในขณะที่เรากำลังจะตัดสินคนคนหนึ่งว่าเขาเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ น่าไม่รู้สิดูแปลกๆ ดูประหลาดอะ เราไม่รู้ว่าเหตุผลของพฤติกรรมนั้นมันมาจากอะไรได้บ้างซึ่ง
อืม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 
บางทีเขาก็คงไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอก ถูกปะอย่างอย่างกรณีของชินจูนี่คือแบบ
อืมอืม
ก็ถูกแม่ฟอร์สให้ทำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราละกันว่าเอ้ย
อืม
เวลาจะไปตัดสินใครก็คิดถึงว่าเราตัดสินเขาจากปัจจุบันนะ
เออ
เราไม่รู้อดีตเขาว่าเขาผ่านอะไรมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อีก อีกเรื่องนึงเราสอนเราคือมันเรื่องภาพลักษณ์คนแหละ
ครับ
เรามักจะตัดสินภาพลักษณ์คนไปก่อนแต่แรก อันนี้เรื่องที่สอง อีกอันนึงเรารู้สึกว่า เราคิดว่าหนังมันเล่นกับความคาบเกี่ยวระหว่างความเทาๆของคนเยอะเรื่อยๆอ่ะ
อืมอืมอืม
เช่น โอเค นางเอกยอมรับนะว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนจริงๆ
ครับ อืม
แต่เหตุผลน่ะ มันคงไม่ได้มาบอกว่าสิ่งที่เธอทำมันชอบทำอ่ะ คือสปอยไว้ก่อนเลยว่ามีคนอยากตาย
อืม เออ
นางเอกก็ได้ฉีดยาให้ตาย
คือ ก็คือนางเอกเนี่ยฆ่าพ่อตัวเองจริงตอนนางเอกเนี่ยเขาโตมาเขาคือคุณแม่เขาเสียชีวิตตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็โตมาในสถานสงเคราะห์
อืม อืม
เออก็คือเป็นเด็กกำพร้าโตมา
อืม
คุณพ่อเนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้
อืม
แล้วนางเอกเนี่ยก็เหมือนไปเข้าเรียนที่โรงเรียนพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็
อืม
มาเจอกับคนไข้ที่แบบเกิดอาการป่วยเข้ามาก็คือเป็นคุณพ่อ
อืม
ที่หายตัวไปนานมากแล้วอยู่ดีก็กลับมาเจอกันแล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็พยายามที่จะ
อืม อืม
ขู่เข็นใช้กำลังใช้ต่างๆนานาบังคับให้เธอเนี่ยส่งเสียเลี้ยงดูเหมือนแบบนี่คือบุญคุณนี่คือพ่อลูกนะมึงไม่เลี้ยงกูหรออะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งมันก็สร้างความทุกข์ระทมให้กับตัวตัวนางเอกมากจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการแบบบันดาลโทสะแล้วก็
อืม อืม
ฆ่าคุณพ่อไปหั่นศพไปแต่ว่า
อืม อืม
อันนี้คือศพที่เธอยอมรับว่าเธอฆ่าจริงๆเนาะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันคือศพของการที่ มีคนอยากจะตาย
ใช่
ด้วย ความตั้งใจตัวเอง
หรือ เหมือนกับว่านางเอกมีคำบางคำที่ trigger ในใจคำคำนี้แล้วทุกคนพูดเหมือนกันว่าอยาก
อืม
รู้สึกอยากจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ยสิ่งที่เธอทำคือก็ฉีดยาพอเสร็จแล้วก็ฆ่าศพ
เออเออเออ ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
คือไอเนี้ยมันเหมือนไอคดีนั่นน่ะฆ่าศพที่ญี่ปุ่นน่ะไอฆาตกรทวิตเตอร์อะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ย reference มัน
น่าจะใช่นะ
คล้ายๆเหมือนกันนะคือ
เออ
อย่างคดีที่เป็นฆาตกรทวิตเตอร์คือว่า ก็คุยผ่านคนในทวิตเตอร์เนาะ
อืม
แล้วคนคนนั้นบอกว่าอยากตายแล้วฆาตกรก็จะโอเคงั้นมาเจอกันเดี๋ยวช่วยก็จะรัดคอทำอะไรแล้วก็
อืม
ฆ่าหันศพแล้วก็แยกชิ้นส่วนไว้ในบ้าน
อืม
เราคิดว่ากรณีนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันประมาณหนึ่งคือมันก็คงชวนเราคิดถึงไอ้แบบนี้แหละว่า
ครับ
คนอยากตายอ่ะแล้วเราฆ่าทำให้เขาตายอ่ะเราผิดกฎหมายเนาะแต่ในมิติอื่นๆล่ะเราคิดถึงความเป็นไปได้อื่นๆได้บ้างไหมทางออกอื่นๆได้บ้างไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เราเราสองคนคงตอบไม่ได้หรอกว่ามันถูกหรือผิดอ่ะคือมัน มัน debatable มากเลยเว้ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยซึ่งทุกวันนี้มันคงยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะว่ามันยังไงแต่คิดว่า
เออ ครับ
มันก็คงชวนเราคิดถึงต่อได้แหละว่าโอเคเคสแบบเนี้ยเรามีทางเลือกอะไรได้บ้างนะ
อืมอืม
สังคมไทยหรือสังคมญี่ปุ่นทำอะไรได้บ้างสิ่งนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็รู้สึกว่าเออว่ะสุดท้ายแล้วมันกลับมาที่ตัวละครความเทาๆว่าการฆ่าคนมันไม่ได้ดำปี๋มากขนาดนั้นน่ะ
อันในเรื่องนี้เออเออ
ในเรื่องนี้ในเรื่องนี้นะคือมันผิดไหมมันผิดอะแต่คิดว่ามันมีเรื่องให้คุยต่อว่าการฆ่าคนของนางเอกอะมัน มันชอบธรรมเพียงพอแค่ไหนวะ
เออเออเออ
หรือว่าชอบธรรมเลยอยู่ที่คนจะดูและคิดต่อเองแหละ
จริงแล้วผมคิดว่าไอ้ความรู้สึกแบบว่าต้องการที่จะตายหรือว่ามันก็โอเคแล้วเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ในตัวนางเอกด้วยเหมือนกัน
อืม
เช่นการที่เธอเนี่ยก็อยู่ในชั้นศาลมันเป็นซีนซีนหนึ่งที่เธอก็เหมือนระเบิดอารมณ์ออกมาว่า
อืม อืม
เออกูฆ่าทุกคนเองนั่นแหละ
อืม
โทษประหารมันก็ดูแบบฟังดูดีนี่ก็คือ
อืม
จับฉันไปประหารเลยอะไรเงี้ยนะคือ
อืมอืม
เหมือนเธอพร้อมที่จะ แลกทุกอย่างแล้วมันมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะ
อืม อืม
ตราบต่อให้เธอมีคนรักแต่ว่า คนที่มาขอเธอแต่งงานก็มองเธอด้วยสายตาที่เธอไม่ได้ต้องการ
อืม อืม
เหมือนว่ามามองไม่ได้มองเธอเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนรักกันแต่ว่ามองเธอแบบด้วยความสงสารเออซึ่ง
สงสารเออ Pity เนาะ
สิ่งนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการซะทีเดียวอะไรเงี้ย
ต้องการอืม สุดท้ายพระเอกก็มายอมรับว่า ไม่ได้มองว่าคำนั้นแบบ มองด้วยความรักจริง
เออ
ๆ อะไรเงี้ยครับ
เออแต่มันก็เป็นเรื่องที่ตัวผมเองก็ไม่ได้เข้าใจมากนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของสองคนนี้อ่ะ
อืม ครับ
เออแต่ว่าก็ก็เชียร์ให้ทุกคนไปดูนะว่ามันก็เป็นเป็นหนังที่
ครับ
จะบอกว่ามันคือหนังรัก ที่
มันคือหนัง Thriller
หนัง thriller
ที่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วกัน
มาก
มาก <chuckles> มากมาก
ซับซ้อนมาก ซับซ้อนมาก
มากมาก มาก
ของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่ง
เราก็อยากคิดว่ามันคือหนังแหละ
อืม เออ
ในโลก ในโลกความจริงหรือว่าในคดีจริงๆ เราคงไม่สามารถมา เฮ้ย มา romanticize กัน ความชอบธรรมของการฆ่าคนได้
อืม
อันนี้อยากให้ disclaimer เอาไว้ในใจกันเวลาเราไปดูหนังแล้วกัน
ครับ อืม
ดูคู่ความบันเทิง
อืม
ในโลกความจริงก็อีกชุดหนึ่ง
เออ
ประมาณนั้นครับ
จริงจริงจริงเออมีมีอะไรอยากพูดอีกไหมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้
เอ่อ นางเอกอ่ะ
อืม
เคยเล่น จูออนภาคแรก
ฮะจริงเหรอ
ในช่วงปี สองพันสิบสาม สิบสี่
ลองเล่นเป็นผีเด็กเหรอ
ไม่ ไม่ น้อง น้องเป็น วัยรุ่น
อ่า
เด็ก เด็กเจอผี
เฮ้ยผมจำไม่ได้เลย
<chuckles> แต่จูออนภาคแรกอ่ะ มีตัวละครเด็ก เด็กมัธยมเยอะ
เออเออเออ
น้องน้องเป็นคนนั้น
อ๋อ
แล้วก็เล่นหนังมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แบบนั่นแหละก็มาเล่นเรื่องนี้ครับ
อืมอืมอืม เล่นดีนะ
เราว่าเล่นดีตีบทแตกประมาณนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงกับฟัน
อืมอืม
อาจจะใช้เอฟเฟกต์ป่ะ
ก็น่าจะเป็นเอ่อเอฟเฟกต์เหมือนกันอืม
ครับ
ครับ
อ่ะ
โอเคก็ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยเราฟังแล้วอยากไปดูเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันได้ที่
อืม อืม แต่เราสปอยไปเต็มที่แล้วนะ
เออก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ได้ไปดูด้วยด้วยตาตัวเองแล้วก็ลองวิเคราะห์ด้วยตัวตัวเองนะครับว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ก็
<chuckles> ครับ อืม อ่ะ ฝากอีกทีนึง
มาแชร์กันได้นะครับก็หนังเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่นครับของปี
อืม
สองพันยี่สิบหก หรือว่า Japanese Film Festival นะครับก็ปีนี้ของเราก็เป็น
อืม อืม
partner ด้วยเหมือนเดิมนะครับ
อืม
คือหนังเนี่ยมันจะฉายวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่กรุงเทพก็คือที่เฮาส์สามย่าน
อืม
คือไปดูรายละเอียดเรื่องเรื่องโรงกับเรื่องรอบได้ที่เพจ Japan Foundation นะครับแล้วก็สำหรับที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึง หนึ่ง มีนาเนี่ยที่เชียงใหม่กับขอนแก่นเนาะแล้วก็
อืม
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับ หนึ่ง มีนาเนี่ยที่เชียงราย
ครับ
ก็ใครอยู่จังหวัดไหนก็ลองไปดูตารางกันได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะเลือกเรื่องนี้ไปเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนดูหรือว่าถ้าใครไปดูเรื่องอื่นในตัวโครงการเนี้ยแล้วอยากมาเมาส์กับพวกเราเนี่ยก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ
อืม อืม ครับผม
วันนี้พวกผมสองคนก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ